ลำน้ำมูลครับพี่น้อง ถ่ายจาก บ้าน วังย่างทางอ้อยครับ เป็นแม่น้ำมูล สวยงามครับพี่น้อง ถ่าย รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งกัน อันนี้คือแม่น้ำมูล แต่ว่าผมก็ลงไปหลายคลิปอยู่ดอก เกี่ยวกับแม่น้ำมูลนะครับ ความสวยงามนะครับ ฝั่งนี้สิไหลลงไปเมืองอุบล นี่ครับ พี่น้องเบิ่งเด้อ เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง คดเคี้ยว ฝั่งนี้ มาจากอำเภอกันทรารมย์ นะครับ ไหลผ่านบ้านบางย่างทางอ้อยครับพี่น้อง สวยงามมาก มีแต่แพปลาครับพี่น้องเต็มเลย มีแต่แพปลา มีแต่แพปลาครับ บลอดปอดป่องแซวอยู่นะ ผู้เลี้ยงปลาก็เลี้ยงคักพะโล เลี้ยงจนได้ขายอีหลีตัวนี้